เพื่อรับฟังการดำเนินงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
วาดเองทุกอย่างครับ
เป็นผ้าเช็ดตัวเป็นตัวผ้าตัวคงอ่ะ
นะครับ อันนั้นคือผ้าเช็ดตัวเหรอ อ๋อมันคือลายผ้าเช็ดตัวเหรอน่ะ
ผ้าเช็ดตัว
ไม่ คือของเล่นตุ๊กตุนใช่ไหม ไหน <laughs> ทำเองอะไรเงี้ย
นี่ เสร็จแล้ว
เป็นไงล่ะ
เดี๋ยวก่อนอาบน้ำยังไม่เสร็จเลย
ไม่เสร็จอ่ะวาดเองเนี่ย นี่คือที่นอนนี่คือผ้าห่มเหรอ
ผ้าห่ม
อันนี้คือเสื้ออะไร เสื้ออยู่บ้านเหรอ อันนี้คือเสื้อชุดนอนเหรอ
เสื้อชุดนอน
โอเก่ง
อันนี้เป็น
กางเกงนอน
เกงนอน แล้วก็กับ
แล้วก็กางเกงขาสั้น
กางเกงขาสั้น
เจ๋งอะดูบ้านหนูอย่างสวยอะ ใช่ไหมสวยเก่งอะ
โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์
เออวาดเลยแม่ตัดให้
ไม่ต้องหรอกครับ
โอเคไหม
แค่คุณช่วยเราสองคนไว้ก็ขอบคุณมากแล้วครับ
เออ ดีเลยเนี่ย เล่นก็แบบ
โต๊ะ
มันก็ติดตาม
อืม
เนี่ย มันก็ติดตามเนี่ย
ก็เก่งนั่งวาด
ก็ไม่ให้ฉีด
ผมจำได้ว่า
บ่อยพ่อเพราะมันเป็นยามันแรง
มันจะทำงาน
เดี๋ยวมันจะดื้อยา
เป็น
ตอนที่ได้เป็นอ่ะ
เป็น
ที่เดินไม่ได้อะตรงเนี้ย
ของ การปิดอยู่อ่ะ
เนี่ย เนี่ย
เป็นปิดอยู่
มาทิ้งมัน นั่นเลย
แต่ยังไม่ยังอยู่ไง
ขึ้นไปฉีดเลย เออมันก็
ตั้งแต่ไปรับพี่ตองอยู่อ่ะ
รอ
ไปรับพี่ตอง
อยากไปจอง
ต้องมีพี่ตองมาด้วย
อยู่ๆว่าทำเป็นตะคริว
ว่าพี่ตอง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 
เสื้อแม่หมด โหหมด
พี่ตอง พี่ตอง
มาผมแพ็คให้
เก่งจังเลย
แล้วก็โซฟา
เออ
แล้วก็ อันนี้
แม่ตัดให้ แม่ตัดแล้วหนูก็วาด
บอกกันดี
ดูเขาวาดดิ <laughs> เก่งไง แค่ตัดให้เฉย
พี่ตอง
อย่างเก่ง
นี่ตัวพี่ตอง
มีพี่ตังด้วย จินตนาการสุดยอด ทำไมอุ้ยอุ้ยยุงยุงยุงอุ้ย
แว่น แว่นด้วย
อุ้ย ยุงตัวเริ่มเลยเห็นไหม
แว่น แว่น
นี่คือที่นอนนะพ่อ ที่นอนเลย
แว่นด้วย
ผ้าห่ม
สนับสนุนโดย
แว่น
ฮอลฟิลน้ำแข็ง
นี่พี่ตอง
พี่ตอนใส่แว่นใช่ใช่
ต้องใส่ชุด ด้วย
CP Signature ว่าอร่อยที่ไหน
ลายหัวใจ
หอมถึงใจ
ตู้เสื้อผ้า
เด้ง
เสื้อผ้าไปใส่ตู้
เนื้อใน อร่อยจนไปถึงรางวัลระดับอินเตอร์
นี่เอากาวสองหน้านี่แปะ
ไส้กรอก CP Signature อร่อยหอมเลยไส้กรอก
มันจะหลุดไหม
CP ลองเลย ไส้ตูมากเหม็นเผ็ด
จีพี
ใช่ กาวซีพี
ต่ออยากให้ลอง
หลุด
บา
หลุดหมดแล้ว
ขนนุ่ม แน่น ช่วยกำจัดคราบพลัคได้แบบ ซื้อเลยนะ แบรนด์ขายดีอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น
พี่ตอง พี่ตอง
แปะ
มีเหวี่ยงมีเหวี่ยง มีเหวี่ยงปากกา อีกหน่อยควงเดี๋ยวให้ดูเหอะ
ถ้าเหมือนพี่เขาไง นี่นี่แปะนี่นี่ใช่ไหมที่เขาเล่นนะใช่ไหม
ใช่
แล้วเขาก็แปะ แปะที่ไหนไหนชุด
แต่แล้วก็
นี่ไง
เอาออก
เอ้ย
เกม
เสื้อเสื้อเสื้อ
ชุบด้วยชุบ
เสื้อมาแม่แปะให้
นี่แบบนี้กับด้านอันนี้เป็นเอาไว้ใส่แขนแล้วก็ใส่แขน อันนี้เป็นใส่เสื้อ ว่าพุงด้วยพุงด้วยพุงด้วย
เอาโอ้
พุง เอาเนี่ยออกก่อนเอาเกงออก
ไม่เอาออกออกก็ดึงเลยดึงเกง ดึงแล้วมาใส่ตู้
ขออย่าให้เป็นเช่นนั้นเลย บุษบา
ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านเราก็เดินกันเข้าบ้าน เข้าบ้านเร็ว เข้าบ้านนี่ มา ลูกเล่นของเล่น ลูกเล่นของเล่น นี่พี่ตอนนี่ตา
ปิดพัดลมอันนี้ก็เปิดตังค์ถึงได้
เล่นของเล่นเต็มเลยโอ้โห
มันจะตีกันก็ช่างมัน
ของเล่นเต็มเลยใช่ไหม เอามาเก็บของเล่นกันก่อน เก็บของเล่นในบ้านก่อน
ให้มาถ่ายนะ
โอ้โห พี่ตอนนั่งหน้าคอม
ตายอันนี้ก็ไปตีกันนู้นนะเต
มันไม่ตีกันหรอก
รู้ดี <laughs> ไม่ตีกันรู้ดี
ตอนนั่งหน้าคอม ตอนนั่งหน้าคอมใช่ไหม ตัดเก็บหนังสือ <laughs> ตัดเก็บหนังสือ เก็บของเล่นเก็บของเล่น ของเล่นเลย โอเค เก็บของเล่นเก็บของเล่นอู้คอซิล่า เก็บของเล่นของเล่นของเล่น อันนี้ ดินน้ำมันปั้น ได้เก็บของเล่นเสร็จแล้วตอนเล่นคอมเสร็จยังตอนเล่นคอมเสร็จยังไปกันเถอะ พี่ตอนยังเล่นคอมอยู่ปล่อยพี่ตอน นี่ เราก็มาดูทีวี
พอตี้มัน
พ่อกับแม่นั่งดูทีวี พ่อแม่นั่งดูทีวี นี่คือรีโมท ก็ ตึ๊ด รีโมททีวีตึ๊ด นี่คือรีโมทกล่องตึ๊ด เป็นช่องดูอะไรดี โอ้ดูข่าว ดูข่าว หรือจะดูมวย เป็นมวยดีกว่าตึ๊ด เป็นดูสารคดีดีกว่า ตึ๊ด โอเค
หนูขอโทษด้วยนะคะ ที่หนูต้องบุกเข้ามาแบบนี้
ไป
ไม่เป็นไรเลยจ้ะ
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำอาบน้ำ
ไม่เป็นไรเลย
ตักอาบน้ำ
ฉันอยากเจอหนูมาก อยากเจอหนูมาก
อ่ะ แม่พาตักมาอาบน้ำ แม่ก็นั่งอึ แม่ก็นั่งอึด้วย นั่งอึด้วย ดูตัดด้วยอาบน้ำ ตักก็อาบน้ำ สบู่ นี่คือ สระผม สระผม สระผมอันนี้คือสบู่ ฟอกสบู่ฟอกสบู่ เสร็จยังเสร็จแล้วเสร็จแล้วเอาผ้าเช็ด ผ้าเช็ด ผ้าเช็ดหน้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดหน้า อันนี้ผ้าเช็ดตัว นี่ผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดตัว บีบยาสีฟันแปรงสีฟันแปรงฟัน แปรงฟัน
ๆคุณนงนาถ
แขนบ้างหมด
อยากเจอหนู
แปรงฟัน
เรื่องอะไรเหรอคะ
ไปบ้วนน้ำ ไปห้องอื่น มากินข้าว
ฉันอยากจะบอกหนูว่า
กินข้าวตอนเรียกตอนกินข้าวกัน แม่ยืนล้างจานก่อน
อะไรเหรอคะ
แม่ยืนล้างจาน พ่อทำกับข้าว แล้วพี่ตอนมากินข้าว ตอนก็เดินจากห้องคอมมา ตอนก็มากินข้าว
คุณสปา
แม่สั่ง
หนูไปหลบตรงนั้นก่อนนะ
อะไรเฟรนช์ฟราย กับน้ำมา
แล้วเดี๋ยวฉันกลับมา
ดื่ม น้ำ
อย่าไปไหนนะ อย่าไปไหน
ดื่มน้ำ แม่ทำกับข้าวก่อนแม่ล้างจานก่อนนะ เอาตะหลิวให้พ่อ คนที่ คนไก่ ต้มไก่ นี่คือไก่ พ่อต้มไก่ ฝา ต้มไก่ก่อน แล้วก็เอาซอส มากินกับเฟรนช์ฟราย ซอสพริกซอสมะนี่ซอสมะเขือเทศ แม่ล้างจานแม่ล้างจาน ล้างจานก่อนจานเยอะ โอ้โหล้างล้างล้าง ล้างจาน ล้างจานล้างจาน ล้างจานเสร็จแล้วมาเก็บ ล้างจานเสร็จแล้วเก็บ เก็บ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  โอเค เก็บเก็บเก็บเข้าตู้ปิด ทอดไข่ทอดไข่ แล้วก็ทอดไข่เห็นไหม มีเตาอีกด้านหนึ่งอันนี้เถิบหม้อไป กระทะ มาหลิวมา กับไข่ กับไข่ โอ้ไข่สุกแล้ว ใส่จาน กิน ไป ล้างเสร็จแล้วเก็บ เก็บ เก็บเก็บตะหลิว โอ้ เอาอาหารมากินกัน แซนด์วิชด้วย มีอะไรเบอร์เกอร์ก็มี โอ้อาหารเพียบเลยมา พ่อกับแม่มากินกัน กินกัน ไปกินเสร็จแล้ว กินเสร็จแล้วไปอีกห้องหนึ่งแม่นั่งแต่งหน้าก่อน นี่คือเครื่องสำอาง นี่คือแปรง ปัดหน้า ไปแต่งตัว ตัวพ่อก็นอน พ่อก็นอน พ่อนอน พ่อนอนกับ พี่ตอน พ่อนอนกับพี่ตอน เนี่ยพ่อนอนกับพี่ตอน นอน นี่ เฮ้ยเสื้อผ้า ตอนใส่เสื้อผ้าก่อน เอ้ยพี่ตัดนี่พี่ตัดไม่ใช่พี่ตอน ตัดใส่ชุดนอนก่อน โอเคไปนอน ใส่ชุดนอนนอน โอเคไปแม่ซักผ้าก่อนนะ แม่ซักผ้าก่อนแป๊บนึง แม่วิ่งก่อน นี่ก็เก็บ นี่เก็บผ้าก่อนนะ เก็บผ้าก่อน เก็บผ้าอันนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเก็บผ้าอันนี้ใส่ตะกร้า แล้วก็เอาอันอยู่ในตะกร้าออกมาซัก ใส่ตะกร้า โอเค อันนี้ผ้าที่ยังไม่ซักเอาเข้าไปเข้าตู้ซัก อ่ะกดใส่น้ำยา ใส่น้ำยา ใส่แฟบ เสร็จแล้ว เสร็จยัง เสร็จแล้ว เอาผ้าไปตาก ผ้าไปตาก ผ้าไปตาก ตากผ้าก่อน เก็บไม้แขวนเสื้อสิ เก็บไม้แขวนเสื้อ โอเคเก็บไม้แขวนเสื้อ เอาพวงออกมา โอ้ พวงไม้แขวนเสื้อ ไหน นี่เสื้อใน ตากเสื้อใน ตากถุงเท้า เสื้อในถุงเท้า นี่เกงในโอเค ตากเกงในนี่ ตากผ้าเรียบร้อยแล้ว ไปแล้วแม่ก็ไปนอนได้ แม่ก็ไปนอนได้ ไปแล้ว bye bye ไปนอนแล้วนะจ๊ะ bye bye